สวัสดีครับ มาพบกับผมเมฆ PA Sound ช่วงรีวิวสินค้าจาก PA Sound Center นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวไมค์ลอยถือคู่นะครับผมจากทางค่ายแบรนด์ PROPLUS นะครับรุ่น KM ห้าสองห้า นะครับผมไมค์ลอยตัวนี้เป็นไมค์ลอยไร้สายนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง PROPLUS เลยนะครับตัวนี้สามารถจูนความถี่ได้นะครับเป็นคลื่นความถี่ใหม่ล่าสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคลื่นความถี่แบ่งเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกก็จะเป็น หกเก้าสี่จุดห้าศูนย์ศูนย์ ถึง เจ็ดศูนย์สองจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับช่วงที่สอง เจ็ดสี่แปดจุดสามศูนย์ศูนย์ ถึง เจ็ดห้าเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับสามารถนำไปประกอบในการร้องเพลงได้นะครับงานพิธีการงานพูดงานรับรองขนาดเล็กไปจนถึงงานระดับมืออาชีพเลยนะครับอ่ามาพบกับช่วงแนะนำอุปกรณ์สินค้านะครับตัวแรกนะครับจะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับเครื่องรับสัญญาณที่เราเรียกว่า receiver นั่นเองนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยหรูเลยทีเดียวนะด้านหลังนะครับก็จะมีช่องเสียบเสาอากาศนะครับแล้วก็จะมีตัวเสียบแยกอิสระเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็แจ็ค phone mono นะครับผมช่องนี้แล้วก็จะมีตัว body ไมค์ลอยสองตัวนะครับวัสดุดีมากนะครับแข็งแรงทนทานนะครับนี่นะครับเสาอากาศสองด้ามนะครับผมแล้วก็จะมีกันกิ้งไมค์นะครับแถมให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแจ็ค phone mono นะครับผมมาถึงในช่วงการทดสอบลองฟังเสียงกันดูนะครับอันดับแรกเราจะมาประกอบกันก่อนนะครับเราจะเสียบเสาอากาศเข้าไปก่อนนะครับด้านหลังแบบนี้หมุนเข้าไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบแจ็ค phone mono นะครับผมเข้าไปที่ช่อง phone mono นะครับนี่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็นำมาต่อกับอุปกรณ์เครื่องเสียงของเราได้เลยนะครับเปิดสวิตช์ไมค์นะครับให้กดค้างไว้นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็มาเปิดตัวเครื่องรับสัญญาณนะครับกดตรงปุ่ม power นะครับผมค้างไว้อ่าหน้าจอก็จะแสดงผลแบบนี้นะครับเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ
Test check ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ Test check one two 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 two
อีกแบบหนึ่งนะครับผมในไมค์ของเรานะครับจะมีการปรับ High กับ Low ด้วยนะครับในตัวไมค์นะครับผม ระยะรับสัญญาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับไมค์ตัวนี้
เช็คทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่
สำหรับการรีวิวสินค้าไมค์ลอย PROPLUS รุ่น KM ห้าสองห้า ของเรานะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากติดตามเพจ PA Sound Center ของทางทีมงานเราด้วยนะครับและก็ขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่มาอุดหนุนขอเป็นกำลังใจให้กับ PA Sound Center ด้วยนะครับขอบคุณครับ